ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะจะพาไปดูการทำเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีของเกษตรกรรุ่นใหม่ในอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งรวมถึงคนหนุ่มสาวและเกษตรกรอาวุโสที่พวกเขาได้รับปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตมาทำการเกษตรแบบผสมผสานที่ให้ผลผลิตอย่างยั่งยืนติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หากกล่าวถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ หลายคนอาจนึกถึงคนหนุ่มสาวที่หวนกลับคืนสู่บ้าน หันหลังให้กับการทำงานในโรงงาน และการทำงานในเมืองใหญ่ แต่ในคำว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ได้จำกัดเฉพาะคนหนุ่มสาวเท่านั้น
มีสี่ชนิดที่ว่ามันอันตรายอ่ะ ถ้าตัดซอยแบ่งซี่ตัว
แต่หมายรวมถึงผู้อาวุโสที่ได้เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการผลิต จากการปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว และการใช้สารเคมีมาสู่การทำเกษตรแบบดั้งเดิม แบบผสมผสาน ปลูกพืชผักหลายๆชนิด ในแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี
สมาชิกคนใดเขาสอบอีหยังเนี่ยเขาก็สิสนใจเรียนรู้ตัวนั้นเป็นพิเศษจ้ะจ้ะแต่เราก็สิบ่ถิ้มระบบไอ้ผสมผสานที่หลากหลาย เพราะว่าเราบ่ได้ปลูกอย่างเดียวไปเลย แต่เราสิแบ่งพื้นที่อย่างอย่างแปลงเนี่ย หนูก็ต้องแบ่งว่าปลูกถั่วพืชหัวพืชใบอ่อนจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าเราสิบ่ว่าปลูกอย่างเดียว เพื่อประกันเอ่อเพื่อลดความเสี่ยง เพราะว่าไอ้การใช้การที่เราทำอินทรีย์เนี่ยเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยไอ้ใส่ยาฆ่าแมลงแม่นบ่ อ่าถ้าเราปลูกหลายระดับหลายอย่างรวมกันในแปลงในโซนเดียวกันเนี่ยมันสิป้องกันความเสี่ยงเรื่องโรคแมลงเข้ามาทำลายแปลงเราได้อะจ้ะ
พ่อน้อยเป็นอีกผู้หนึ่งที่ปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวมากว่า สี่สิบ ปี พบว่าตลอดการทำงานที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้มีรายได้มากขึ้น หากสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นคือภาระหนี้สิน
ไม่ค่อยออกแมลงอ่ะ
ครอบครัวอยู่ไม่พร้อมหน้าพร้อมตากัน กระทั่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พ่อน้อยได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนมาสู่การทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งมองว่าเป็นช่องทางที่ยั่งยืน
แบบใช้ไอ้พวกยาอะไรพวกนี้
และทำให้พบกับความสุขที่ห่างหายไปนานหลายสิบปี
ถั่วเนี่ยถ้าขนาดนี้มัน เมื่อเรามาทำหันมาทำตรงนี้แล้ว เราก็มีความสุขคือว่าเราอยู่กับครอบครัวเราไม่ต้องละเหเร่ร่อนไปไปทำงานที่อื่นใช่ไหมเมื่อเราอยู่ในครอบครัวเมื่อหันมาทำตรงนี้แล้ว เราก็จะเพิ่มเพิ่มการที่ดูแลสวนของเราเนี่ยวันละเล็กละน้อยโดยที่ว่าไม่ต้องใช้แรงงานมาก ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องดิ้นรนเช้าเราก็ออกไปแต่เช้า พอแดดร้อนเราก็เข้าบ้านใช่ไหมแล้วก็บ่ายเราก็ออกอีกทีใช่ไหมทีนี้พอตอนเย็นมืดค่ำก็มาเราก็มาอยู่ครอบครัว ไม่ต้องทิ้งถิ่นไม่ต้องไปไหน
การทำเกษตรอินทรีย์นั้นสามารถสร้างความสุขให้ทุกคนได้อย่างแน่นอนและยั่งยืน เกษตรกรรุ่นใหม่ก็ไม่ได้อยู่แค่เยาวชนอายุน้อยต่อไป แต่หากหมายถึงทุกๆคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มทำเกษตรอินทรีย์ หรือที่ทำอยู่แล้วก็ตาม ความสุขอยู่ที่การที่จะกล้าปรับเปลี่ยนให้ได้พบกับสิ่งที่ดีกว่า และมีความสุขตลอดไป สายันหวานดี นักข่าวพลเมือง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา รายงาน